ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน รายงานผลการปฏิบัติงาน การพัฒนางานตามข้อตกลงวPA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู ประจำปีงบประมาณ 2566 ด้วยความยินดียิ่ง รายงานผลการปฏิบัติงาน การพัฒนางานตามข้อตกลงวPA นางวาทินี แสนโท ครูโรงเรียนบ้านหนองศิลาพรชุมชนวิทยา ประวัติส่วนตัว นางวาทินี แสนโท อายุ 37 ปี รับราชการเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2555 จบการศึกษาปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย ประวัติการรับราชการ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านกุดผักหนามคำน้อย ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านหนองศิลาพรชุมชนวิทยา ภาระงานสอน ทำการสอนในรายวิชาภาษาไทย ประวัติศาสตร์ ศิลปะ การป้องกันการทุจริต ชุมนุม ลูกเสือ แนะแนว กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ รวม 26 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย กลุ่มบริหารวิชาการ หัวหน้างานวิชาการ งานพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา แผนปฏิบัติการสถานศึกษา แผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ตารางเรียนตารางสอน เจ้าหน้าที่งานห้องสมุด ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กลุ่มงานบริหารงานบุคคล ผู้ช่วยงานทะเบียนนักเรียน เจ้าหน้าที่งานสคูลมิส งานปฏิคม งานโสตทัศนูปกรณ์ องค์ประกอบที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ออกแบบการจัดการเรียนรู้ พัฒนาการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการเรียนรู้ โดยใช้การจัดการเรียนรู้แบบฮาโลโมเดล สร้างและพัฒนาสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย เพื่อให้เข้าถึงผู้เรียน และให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงการเรียนรู้ได้ทุกรูปแบบ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ทั้งก่อนเรียนและหลังเรียน โดยใช้รูปแบบที่หลากหลาย ศึกษาและวิเคราะห์แก้ปัญหาพัฒนาผู้เรียน โดยใช้กิจกรรมการเรียนการสอนที่พัฒนาผู้เรียนรอบด้าน จัดบรรยากาศในชั้นเรียนให้เอื้อกับการเรียนรู้ พร้อมทั้งอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่ดี องค์ประกอบที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยเยี่ยมบ้านภาคเรียนละ1ครั้ง ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถในการพัฒนาผู้เรียน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเพื่อนร่วมวิชาชีพ ร่วมพัฒนานำความรู้ทักษะมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ